อ่ะ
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 เราไปกันติดตามเกี่ยวกับ BLACKPINK
ใช่ก็คือเป็นที่ชัดเจนแล้วแหละว่าในแง่ของ ในแง่วง BLACKPINK เนี่ยเขาต่อสัญญากับ YG แล้วที่จะทำกิจกรรมในกลุ่มรวมกลุ่มในกลุ่มแต่ว่า เดี่ยวเนี่ยแต่ละคนเขาก็จะมีผลงานของตัวเองใช่ไหมคะสื่อต่างประเทศอย่าง South China Morning Post เขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยนอกจากจะเป็น Ambassador แบรนด์หรูระดับโลกอย่าง Bulgari Celine แล้วก็ MAC แล้วเนี่ยดูเหมือนจะมีกระแสข่าวมาว่าลิซ่าจะเข้าวงการแสดงในปีนี้นะคะเห็นว่าอาจจะร่วมแสดงใน
หนังซอมบี้เหรอ
The Walking Dead
ใช่ได้ยินข่าวมาลือมาเยอะมากเลยอ่ะ
มันซีซั่นไหนแล้ว Walking Dead มันเยอะมากเท่าที่มินดูล่าสุดคือ8อ่ะมันไปไกลกว่านั้นแล้วใช่ไหม
ใช่ไกลกว่านั้นแล้ว
ไกลกว่านั้นแล้วใช่ไหมคือเห็นบอกว่าลิซ่าอาจจะร่วมแสดงใน The Walking Dead ซีซั่นหน้านะคะเพราะว่ามีคนไปเห็นลิซ่าเนี่ยเดินทางระหว่างโซลและปารีสซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้และเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยมีคนเห็นลิซ่าในการแข่งขันฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกร่วมกับนักแสดงจาก Walking Dead ที่มีคนลงรูปใน IG อ่ะ
ใช่
Norman Reedus ค่ะแล้วไม่นานรายการทีวีก็เริ่มติดตามลิซ่า อีกหนึ่งข่าวที่สร้างความตื่นเต้นถัดจากลิซ่ามา เจนนี่คิมออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมของตัวเองนะคะ ธันวาคมปี 2023 เจนนี่บอกว่าเปิดตัวค่ายเพลงใหม่ Odd Atelier หรือว่า OA ที่จะจัดการโปรเจกต์เดี่ยวของเธอทั้งหมด ก็คือเจนนี่คิมก็คือเจนนี่แบล็ค
อืม
อืม
พิงค์นี่แหละ เจนนี่ยังมีผลงานด้านการแสดงด้วยนะคะเล่นซีรีส์เรื่อง The Idol ช่อง HBO ร่วมกับ Lily Rose Depp แล้วก็ร่วมเป็นนักแสดงหลักของรายการ Variety Show Apartment 404 ทางช่อง TVN ด้วยมีกำหนด on air ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้
อืม
อ่ะสองคนแล้วนะสมาชิก
อืม
ค่ะ
BLACKPINK งานเดี่ยวนะลิซ่าไปแล้วเจนนี่ไปแล้วเจ้าแม่ Ambassador ค่ะโรเซ่ปัจจุบันนี้เป็น Ambassador ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวซูวอซูกระเป๋าเดินทางริโมวาไปจนถึงแบรนด์ luxury อย่าง Saint Laurent Tiffany & Co ปีนี้เดี๋ยวรอดูงานเดี่ยวได้เลยน่าจะต้องมีออกมาแน่นอนและพี่ใหญ่ของน้องๆนะคะพี่จีซูค่ะปัจจุบันเป็น brand ambassador ให้กับ Dior Cartier ล่าสุดขึ้นแท่นเป็น brand ambassador ของ Alo Yoga นะคะซึ่งมีรายงานจากสื่อเกาหลีใต้ว่าจีซูเนี่ยกำลังเปิดบริษัท Blissoo ภายใต้บริษัทของพี่ชายคิมจองฮุนดูแลผลงานเดี่ยวของตัวเอง
ฮะ
ส่วนทางด้านนักแสดงเนี่ยจีซูล่าสุดนี้รับเล่นบทนำในซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้เหมือนกัน
โอ
เรื่อง Influenza คู่กับพักจองมิน
้
Walking Dead คือกำลังจะมีซีซั่น12
อ๋อ 12แล้วเหรอ
ตาย 12 แล้วเหรอฉันดูถึงซีซั่น8เองอะ
อืม